สวัสดีครับ ผมจากทัวร์โอนะครับ ทริปนี้จะชวนท่านไปเที่ยวนะครับ ระดับโลกนะครับ World Experience อ่า World Class Experience นะครับ ประสบการณ์ระดับโลกนะครับ ก็คือนครวัดนครธม แล้วก็เมืองหลวงพนมเปญนะ เราจะไปเที่ยวกันนะครับ ในเดือนมกราคมหกหกนี้นะครับ วันที่หนึ่งที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับ เราก็จะเข้าทางด่านปอยเปตนะ เข้าทางด่านปอยเปตปุ๊บแล้วเราก็จะไปนะฮะยิงตรงไปพนมเปญเลย ระหว่างทางเราจะแวะทานอาหารที่พัตตาบองนะฮะ พอไปถึงพนมเปญเนี่ยตอนค่ำพอดีนะ ค่ำพอดีนะ ซึ่งที่เราจะเหนื่อยขอเราจะเหนื่อยวันแรกก่อน เหนื่อยนั่งรถนะฮะ แต่ก็เราชมสองข้างทางทิวทัศน์สวยงาม ความเป็นธรรมชาติของเขายังสดอยู่นะครับ วันที่สองล่ะ เราจะเที่ยวเมืองหลวงของเขานะ เราจะเที่ยวพระราชวังนะ เนี่ยพระราชวังนะครับ จะเดินเข้าไปเที่ยวนะฮะ เรียกว่าใกล้ชิดกับกษัตริย์เลยนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ผมพาคณะไปเนี่ย กษัตริย์เนี่ยเดินเข้าราชวังพอดี เห็นพอดีเลยนะครับนะ แล้วก็ไปชมพิ- พิพิธภัณฑ์นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่เรียกว่าอลังการมากนะฮะ ยุคสมัยธรวดีต่างๆเนี่ย ยุคสมัยนั้นนะฮะ ที่ อ่า ยังมีประติมากรรมที่ยังถูกเก็บเอาไว้นะ เราไปชมอย่างใกล้ชิด แล้วก็เราจะไปช้อปปิ้งในเมืองหลวงของเขานะฮะ เราจะพาท่านไปช้อปปิ้ง เที่ยวเมืองหลวงของเขา ตอนที่ผมไปพนมเปญเมื่อปีย้อนกลับไป สิบห้า ปีที่แล้ว เนี่ยประมาณประมาณเอาสิบปีแล้วกันเนาะ สิบปีที่แล้ว ก็ประมาณปี ห้าห้า เนี่ยผมไปซื้อกระทิงแดงกระป๋องเนี่ย กระป๋องละ หกสิบ บาท เขาใช้เงิน ยู เอส ด้วยนะฮะ เขาไม่รับเงินไทยนะฮะ รับเงิน ยู เอส ดอลลาร์ เห็นไหมครับ นะ ประเทศเขาใช้เงินเรียว เสร็จปุ๊บเราก็จะพาท่านไปช่วงบ่าย พาท่านไปโตสเลงนะ ไปทุ่งสังหารนะ ที่เขาสังหารคนเป็น สองล้านคนนะครับ เนี่ยฮะ เขาใช้มหาลัยนะฮะ เป็นคุก เอาระดับนายทหารระดับบนๆเนี่ยมาขังนะ ในมหาลัยทำเป็นคุกเลยแบบนี้เลยฮะ ยังมีของจริงๆอยู่ไปสัมผัสเลยนะ จะพาท่านไปเดินดูตามห้องนักเรียน ซึ่งทำเป็นคุกเนี่ยนะ อันนี้เป็นพวก พวก อ่า ผู้ปฏิบัติการนะฮะ นี่เครื่องทรมาน แต่ผู้สั่งการพวกนายพลจะนอนห้องแบบนี้ครับ นายพลนอนห้องนี้ ห้องดีๆอย่างนี้นี่ฮะ นะครับ แล้วจะไปดูพา พา พาท่านไปดูเครื่องทรมาน เนี่ยนะ เครื่องทรมาน เครื่องเจาะศีรษะนะ เอา เอาหัวจมจุ่มน้ำ ยังอยู่หมดนะฮะ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ เนี่ยฮะ ขึงขึ้นไปนะ เครื่องทรมานให้ยอมรับ เนี่ย การทรมานของเขานะครับ ท่านเห็นนี่ฮะ ดู ดูตามเมาส์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่ใส่ลูกปืน เอ็ม สิบหก อย่างเงี้ยฮะ เป็น เป็น เป็นกล่องเหล็ก เขาจะเอามือพาดตรงกลางแล้วงับ เอาฝางับนิ้วมือ เครื่องทรมานของเขานะครับนะ นะฮะ นี่คือคนที่ตายไป เด็กเด็กตายหมดฮะ สองล้านคน เนี่ยฮะ เครื่องทรมานเขาเนี่ยเป็นกล่องเหล็ก เขาเรียกกล่องใส่ลูกปืนนะ แล้วงับ เห็นไหมฮะ นะอันนี้ห้องนายพลก็ระดับดีหน่อย นะโอเค วันที่สามครับ นะเราจะเดินทางกลับมาที่ยังเสียมเรียบ นะไปดูประติมากรรมนะเขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกของโลกนะฮะต่างประเทศเยอะมากคนต่างประเทศมาเที่ยวชม นะครับเนี่ยฮะนี่คือ นะนครวัดนครธมท่านดูนะฮะจะเป็นสระน้ำล้อมรอบเลยเห็นไหมครับแล้วนครวัด เจอได้ยังไงครับสิ่งมหัศจรรย์แบบนี้ทำได้ยังไงฮะอย่างเงี้ยทำได้ยังไงมนุษย์ทำนะครับใหญ่มาก แล้วทำได้ยังไงสมัยสองร้อยปีแล้ว เราจะไปดูกันเราจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของเขานะครับสวยงามมากๆจุดถ่ายภาพอยู่ตรงนี้ท่านดูตรงเมาส์นะฮะยืนตรงนี้นะฮะแล้วถ่ายภาพ นะที่ผมพาคณะไปหลายๆครั้งเนี่ยไปยืนตรงนี้แล้วถ่ายภาพสวยมากนะครับ นี่ก็อีกจุดหนึ่งสวยงามมากเลยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นทางท่านได้แบบว่าเมื่อยไม่อยากไม่อยากเดินก็นั่งรถตุกๆได้ของเขานี่คือทางขึ้นบันไดปราสาทของเขา นะขึ้นไปชม นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยสัมผัสได้นะครับ นะแต่ว่าเราก็ต้องให้เกียรติเขาเนาะเราอย่าไปจับนะ ตรงนี้ไฮไลท์เลยครับหนังแสดงหนังระดับโลกเจอรี่อะไรนะผมจำไม่ได้ละนะครับมาถ่ายทำหนังระดับโลกนะฮะต้นไม้ยักษ์เห็นไหมควบคุมคุม ประติมากรรมทั้งหมดเลยเห็นไหมมันมันก่อก่อสร้าง ตัวเองขึ้นไป นะนี่คือรากนะฮะเห็นไหมไปถ่ายรูปแบบนี้นะครับนะสวยงามมากเลยเนี่ยฮะเห็นไหมฮะนี่คือปราสาทนะครับแล้วต้นไม้เนี่ยนะฮะมันเข้าไปควบคุมครอบคุม นะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นประติมากรรมฝาผนังนี่คือจุดถ่ายภาพครับผมจะให้ท่านยืนตรงนี้แบบเขาเนี่ยแหละฮะแล้วถ่ายภาพสวยมาก พิงผนังก็ได้ อันนี้ภาพอันนี้ไปดูนะฮะแต่อย่าไปจับนะฮะบางคนก็ไปขีดเขียนแล้วของเขาเสียหายหมดนะโอเคครับเสร็จปุ๊บจะพาท่านไปโตสเลงอ่าไม่ใช่ไปอ่าโตเลสาบ นะไปดูนะครับหมู่บ้าน หมู่บ้านที่อยู่ในทะเลสาบหมู่บ้านไร้แผ่นดินพูดง่ายๆนะครับ นะไปดูเขาว่ามีวิถีชีวิตอย่างไร เห็นไหมฮะวิถีชีวิตเขาไม่มีไม่มีแผ่นดินนะฮะพอน้ำลงเขาก็ย้ายหมู่บ้านกันเป็นแพแบบนี้ครับ อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ข้างบนก็เป็นจุดถ่ายภาพจุดชมวิวสวยมาก นะฮะวิถีชีวิตของเขา นะอันนี้เป็น โรงเรียนนะครับอันนี้เป็นโบสถ์นะฮะลอยตามน้ำไปครับ น้ำขึ้นก็ลอยไปที่หนึ่งน้ำลงก็ลอยไปที่หนึ่ง นะแล้วก็มีเลี้ยงเจ้าจระเข้ด้วยกินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็มาดูจระเข้ เนี่ยในร้านอาหารนะครับกินข้าวเสร็จมาดูมาดูจระเข้ นะเห็นไหมฮะเขาเลี้ยงจระเข้ไว้แล้วในแม่น้ำจะมีจระเข้ไหมครับผมว่ามันต้องมีนะ นะครับ นะ นะครับเนี่ยเวลาเรานั่งเรือไปนะฮะนั่งเรือชม โตโตเลสาบหมู่บ้าน หมู่บ้านโตเลสาชาวโตเลสาบเนี่ยก็จะมีเด็กเนี่ยนะฮะเขาจะพายเรือมาแล้วมาเกาะข้างๆเรือ เอางูมาบ้างเอาลิงมาบ้างนะแล้วก็มาขอ เขาเรียกว่าเศษอะไรนะเศษเงินของเรานะครับนะ อันนี้ตกตอนเย็นเราก็จะไปทานอาหารกันแบบนี้นะที่ ร้านอาหารที่นั่นก็จะเป็นชื่อร้านต้มยำกุ้ง นะฮะเป็นร้านของคนไทยนี่แหละ นะอาหารของเขาก็ถือว่า อร่อยมากนะครับเป็นอาหารนี่โดยต้มยำกุ้งสวยไหมอร่อยมากๆเลยที่พนมเปญก็ดีนะที่โตเลสาบก็ดี นะอันนี้เป็นที่เสียมเรียบนะฮะเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือยังนะเพราะเขามีปัญหาเรื่องโควิด นะแต่ทุกครั้งที่ไปจะไปที่ตรงนี้ครับนะชื่อร้านอาหารจำชื่อไม่ได้แล้วนะเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ตอนมื้อค่ำแล้วจะมีลำจินตลีลาสวยงามมาก ดูแล้วลึกลับ ดูแล้วชงน นะดนตรีของเขาก็จะแปลกๆนะครับ ดนตรีของเขาผมฟังแล้วขนลุก นะสวยเรื่องสวยเนี่ยสวยท่านดูฮะมีชาดงชาดาแล้วแบบดูแล้วแบบมัน มันมันมันให้อรรถรสของความเยือกเย็น นะครับ ตกตอนเย็นเราจะพาท่านไปไหนครับนี่ไปผับไปบาร์กันนะครับ เพื่อให้ท่านได้ไปผ่อนคลายยามค่ำคืนของ นะเสียมเรียบ นะพนมเปญก็พาไปนะฮะแต่พนมเปญผมว่าท่านคงเหนื่อยแล้วล่ะคงต้องพักอ่ะแต่เสียมเรียบแต่ได้พักมาหนึ่งคืนแล้วมาไปไปเที่ยวเสียมเรียบกันคืนที่สอง เงี้ยนะฮะอ่าคืนที่สามคืนที่สามพาไปเที่ยวนะครับนะท่านใดชอบแบบอ่าเขาเรียกว่าท่องราตรีเตรียมตัวได้เลย รุ่งขึ้นวันที่สี่ครับเราก็จะพาท่านไปช้อปปิ้งแหละ นะอันนี้ผ้าเขาเรียกผ้าขาวม้าเล็กอันนี้น่าน่าซื้อไปฝากครับนะ อ่ากี่ผืนร้อยไม่รู้สวยด้วยแล้วถูกด้วย นะเสร็จปุ๊บช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บก็เดินทางกลับกินข้าวเที่ยงก่อนที่พัตตาบองนะแล้วก็ถึงชายแดน นะถึงชายแดนประมาณสักบ่ายบ่ายโมงประมาณนี้นะครับนะก็นี่คือทริปของการท่องเที่ยวและทัวร์คุณโอคือตัวผมเนี่ยนะครับจะมีเจ้าที่คอยตามถ่ายภาพให้ด้วยแบบนี้สวยงามไหมฮะสวยงามมากเลยเป็นบรรยากาศแบบฟินๆเลยชิลๆเลยนะครับซึ่ง เป็นบริษัทเดียวใน ใช้คำว่าในโลกแล้วกันนะที่มีบริการตามถ่ายภาพให้ลูกค้าฟรี สองพันห้าร้อย ภาพพร้อมคลิปวิดีโอ ในทริปนี้ทริปที่ท่านเที่ยว นะที่ผมเบลอหน้าไว้เพราะว่าต้องสงวนนะครับเพราะเป็นกฎหมายใหม่แล้วเราจะเอาหน้าเขามาออก โชว์นี่ไม่ได้แล้ว นะดังนั้นไปทัวร์นะ นครนครธมนะพนมเปญเนี่ยเรียกว่าสี่วันสามคืนโปรแกรมนี้สี่วันสามคืนนะครับทริปเดียวจบทุกเรื่องทริปเดียวเนี่ยแหละครับเรียกว่าจบนะทริปเดียวครบถ้วนขบวนความเลยฮะสี่วันสามคืนบางท่านไปสามวันสองคืนเนี่ยก็ไม่จบนะ ไปแค่เสียมเรียบนครนครธมไม่ได้เข้าเมืองหลวงทริปนี้เข้าเมืองหลวงเลยครับ นะทริปเดียวจบนะถือว่าถือว่าไฮไลท์ของเขาคือนครวัดนครธม นะครับแล้วก็เมืองหลวงแล้วก็โตเลสอาโตสเลง ทุ่งสังหานะครับนะโอเคครับ ท่านใดต้องการข้อมูลก็สอบถามนะทางเจ้าหน้าที่ของท่านได้เลยหรือจะสอบถามตัวผมก็ได้นะครับเบอร์ผมอยู่นี่นะครับสวัสดีครับ